เปิดคลิปนาทีเอ๋ มิรา VS ครูไพบูลย์และภรรยาเผชิญหน้ากันจังๆ เปิดคลิปนาทีเอ๋ มิราและอดีตสามีอย่างครูไพบูลย์รวมทั้งกระต่าย พรรณนิภาภรรยาคนปัจจุบัน ฟ้องหมิ่นประมาทหลังไปออกรายการดังล่าสุดเผชิญหน้ากันแล้วที่ศาลจังหวัดเลย วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 โดยเอ๋ มิราเดินทางไปพร้อมนายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำและทนายเก่งด้านครูไพบูลย์ เดินทางมาพร้อมภรรยากระต่าย พรรณนิภา เอ๋ มิราเผยว่าทางเราพร้อมรับคำท้ากล้าสาบานอยู่แล้วค่ะ รอแค่เขาพร้อมวันไหนค่ะส่วนวันนี้มา ไม่ได้วิตกกังวลเลยค่ะเพราะหนูพูดแต่ความจริงเลยไม่รู้ว่าจะไปวิตกกังวลตรงไหน ด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเผยต่อว่าเรื่องที่เขากล่าวอ้างว่ามีการพูดถึงในรายการ เนื่องจากเป็นคู่กรณีกันก็ต้องมีการกล่าวถึงกันเป็นข้อเท็จจริงครับฝ่ายกฎหมายหลายๆท่านก็บอกว่า เหตุการณ์นั้นเป็นการชี้แจงโต้แย้งสิทธิกันสำหรับคู่กรณีกับการกระทำในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นก็เลยไม่หนักใจเพราะเป็นข้อเท็จจริงที่น้องเอ๋ได้เจอมาและได้รับผลกระทบว่าตลอดระยะเวลา 7 ปี ที่อยู่ด้วยกันและ 3 ปีหลังก่อนที่ทำสัญญาหย่ากันในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาน้องก็เป็นคนที่อดทนมาตลอด ไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนฝ่ายโจทก์เป็นฝ่ายฟ้องมาก่อนซึ่งเอ๋เป็นผู้ถูกกระทำเอ๋พูดในรายการว่า โดนนอกใจและโดนใส่ร้ายแต่สุดท้ายโดนฟ้องซึ่งในกระบวนการของศาลเอ๋ไม่ได้เป็นคนก่อหรือเริ่ม อีกฝ่ายเป็นคนเริ่มฟ้องก่อนที่ผ่านมาเอ๋เห็นแก่ลูกยังไม่คิดจะมาถึงจุดนี้ ส่วนทนายเก่งเผยว่าในส่วนที่เอ๋ได้พูดในรายการเป็นการตอบคำถามจากพิธีกร น้องเอ๋ไม่ได้มีเจตนาที่จะตอบถ้าพิธีกรไม่ถามเอ๋ก็ไม่ตอบดังนั้นเจตนาที่จะไปใส่ความ หรือทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือถูกดูหมิ่นเกลียดชังตรงนี้ไม่ใช่แน่นอนและสิ่งสำคัญ ที่น้องเอ๋พูดไปเป็นการให้สัมภาษณ์ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วกระทบสิทธิของเขาจริงๆ ตรงนี้กฎหมายให้สิทธิที่เขาจะตอบคำถามในจุดนี้ได้ครับ